สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับ การ เรียงลำดับนะครับ โดยการข้ามตัวเลขนะครับ เช่นกรณีที่คะแนนเท่ากันนะครับ ก็จะมีการ แสดงอันดับนะครับ เป็นชนะเลิศรองชนะเลิศนะครับ แล้วก็ แสดง อันดับที่ได้นะครับ โดยที่ตัวเลขอันดับจะนับไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อ หนึ่ง สอง สาม อันดับนะครับ ผ่านไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็น สี่ นะครับ แล้วก็ ตรง หกสิบหก ก็จะเป็น อันดับ ห้า นะครับ หกสิบหก คนที่ สอง ก็จะเป็นอันดับ ห้า เหมือนกันนะครับ แต่ว่า สุดท้ายแล้ว record ที่คะแนน ห้าสิบสี่ ชมเชย จะต้องเป็น เจ็ด นะครับ ก็คือจะมี ห้า ห้า แล้วก็ เจ็ด ตัวอย่างนะครับ ก็คือจะเรียงไปเรื่อยๆนะครับ คือ สี่ ห้า ห้า นะครับ ก็คือจะข้ามเลข หก ไปเป็นอันดับที่ เจ็ด ไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ ใช้หลักการตามที่เจ้าของกระทู้แนะนำ ที่ต้องการนะครับ ตอนนี้ผมได้สร้างข้อมูลนะครับจำลอง จากตัวอย่างมาเลยนะครับ ก็จะเขียนให้มีการข้ามเลขนะครับ ตั้งแต่อันดับชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับสอง สาม ตรงนี้ จะมีอันดับที่ข้ามก็คืออันดับที่ห้านะครับ เพราะว่า หกสิบหก เท่ากับอันดับที่สี่ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูโค้ดกันนะครับ ก็จะปรับปรุงโค้ดจาก source code เดิมที่มีนะครับ field แรกนะครับ คอลัมน์แรกให้แสดงคะแนน คอลัมน์ที่สอง เหรียญนะครับ คอลัมน์สุดท้าย ก็จะเป็นอันดับนะ Data ผมก็ เขียน query ข้อมูลมาโดยตรงนะครับ จาก Table Score นะครับ ก็คือ Table ตัวนี้ ดึงข้อมูลทั้งหมดนะครับ มาเก็บไว้ใน Data ตรงนี้ผมลืม Order นะครับ ก็คือจัดเรียงข้อมูลตามค่าที่มากที่สุด ก็คือ Score นะครับ Score ดี อี เอส ซี ตรงนี้คือค่าที่มากที่สุดมาก่อนนะครับ ถ้าเรา print array data ก็จะเห็นข้อมูล ที่ ดึงออกมานะครับ ลายที่ สี่สิบเก้า echo print r อ๋อ ติด slash นะครับข้อมูลก็จะถูกดึงออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเรียงอันดับตั้งแต่ สกอร์มากที่สุดนะครับ ไปหาน้อยที่สุด ปิดไปก่อนนะครับ ก็มาดูในส่วนของตาราง ตรงนี้เราจะเหลือแค่ สาม คอลัมน์นะครับ คอลัมน์แรกก็คือ Score คอลัมน์ที่สอง เป็นเหรียญนะครับ title ดีกว่า คอลัมน์ที่สาม ก็คืออันดับ อันดับผมใช้คำว่า no นะ ในคอลัมน์ที่สองกับคอลัมน์ที่สามนะครับ ยังไม่ได้ประกาศค่าไว้นะครับ ก็เกิด undefined variable ขึ้นมานะครับ ก็ประกาศค่าไว้ก่อน title เท่ากับค่าว่าง ลำดับนะครับ ก็เท่ากับค่าว่างไปก่อน โอเค เราก็จะมาเขียนเช็คนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยน title เช็คจาก score นะครับ if score low score ถ้า มากกว่า ดูจากตัวเลขก็คือมากกว่า แปดสิบ นะครับ ถ้า score มากกว่า แปดสิบ กำหนดให้ title เท่ากับ เหรียญทอง ก็จะเป็นเหรียญทองหมดเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้เซต ค่าว่างก่อน เซตค่าว่างซะหน่อยนะครับ ที่จริงก็คือจะมี if else นะครับ ก็เป็นเหรียญทอง ถ้า แต่ถ้าไม่มากกว่า แปดสิบ นะครับ แล้วก็ใส่ else else if นะครับ ถ้ามันยังไม่มากกว่า เจ็ดสิบ ก็ลองเงื่อนไข ถ้ามากกว่า เจ็ดสิบ นะครับ ถ้ามากกว่า เจ็ดสิบ ก็เป็นเหรียญเงินนะครับ ก็เซตไตเติลให้ว่าเป็นเหรียญเงิน ถ้ามากกว่า หกสิบ ก็เป็นเหรียญทองแดง เติม else if เข้าไป แต่ถ้ายังน้อยกว่า หกสิบ นะครับ เราก็เติมเข้าไปอีกว่า ถ้าเกิน ห้าสิบ ขึ้นมานะครับ ก็เป็นชมเชย นะครับ ตรงนี้ก็ จะได้อยู่ประมาณนี้ โอเค คราวนี้อันดับนะครับ ก็จะมีเหรียญทองเป็น ชนะเลิศนะครับ แล้วก็มาดูคะแนนนะครับ คะแนนมากสุด ตรงนี้เป็นคะแนนมากสุดนะครับ ก็เป็นชนะเลิศ เราเรียง ในตรงนี้นะครับ เราเรียงตาม ลำดับของ คะแนนอยู่แล้วตรง order by นะครับ ยังไงคะแนนแรกนะครับ ก็ต้องมากสุดอยู่แล้วนะครับ เราก็ใส่ ผลลัพธ์เข้าไปนะครับ max if max เท่ากับศูนย์ ก็ให้ค่า max เท่ากับ Score แรกเลยนะครับที่ เรียงมานะครับ อ๋อ ตรงนี้มันก็จะมีกรณีหนึ่งนะครับ สมมติถ้าเราสลับที่กัน เหรียญทองคนที่สองคือ เก้าสิบเก้า คนแรกคือ แปดสิบแปด ค่าแรกนะครับ เราก็ ในฐานข้อมูลเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราออเดอร์นะครับ ตรงนี้ผมลืมเอาชื่อออกมา ก็คือมันก็จะเรียงเรียงสลับให้นะครับ B ก็อยู่อันดับหนึ่งนะครับ เวลาเราออเดอร์ order score นะครับ เรียงน้อยไปหามาก เรียงมากไปหาน้อยนะครับ เก้าสิบเก้า แปดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็จะเรียงมาแบบนี้ ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ชนะเลิศ โอเค ตรงนี้ ก็จะเป็นชนะเลิศ แล้วก็ รองชนะเลิศนะครับ ถ้าน้อยกว่าแม็กก็เป็นรองชนะเลิศ If ค่าปัจจุบันนะครับ score น้อยกว่า max max ก็คือค่าที่เราเก็บไปครั้งแรกก็คือค่าที่สูงที่สุดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรอง รองชนะเลิศนะครับ รองชนะเลิศ ในส่วนของรองชนะเลิศก็จะมีการเรียงอันดับหนึ่งอันดับสองด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องมี อ่า มันต้องเป็นลำดับของเหรียญทองนะครับ จะเรียกว่ายังไงดี no ของ อ่า เหรียญทองนะครับ อันดับของเหรียญทองตรงนี้เก็บเป็น เก็บเป็นตัวเลขนะครับ ใช้ no ซ้ำกันใช้ index ดีกว่านะครับ ถ้าเป็นครั้งแรกนะครับ index ก็จะยังไม่ถูกเซตนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นครั้งต่อไปนะครับ Score น้อยกว่า max นะครับ index ก็จะถูกเซตเพิ่มค่าไปหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรองชนะเลิศต่อด้วยอันดับนะครับครับก็จะเป็นชนะเลิศนะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รองชนะเลิศรู้สึกว่า index ไม่ถูกเซต อ๋อ เพราะมีรองชนะเลิศแค่คนเดียว งั้นเราเพิ่มอีกรายการนะครับ ให้มีรองชนะเลิศ ให้มีเหรียญทอง สามคนเลยนะครับ อ๋อ G คะแนน แปดสิบสอง อ่า คะแนน แปดสิบสอง ขึ้นมานะครับ ได้เหรียญทองเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นรองชนะเลิศอันดับสอง เหมือนกับไตเติลครับ ค่าที่ค้างอยู่ no นะครับ แล้วก็เซตไปเลยให้เป็นค่าว่างนะครับ ที่เหลือที่ไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ ก็จะเป็นค่าว่างไปหมดนะครับ ก็มาดูต่อไปนะครับ ความต้องการก็คือเหรียญเงินนะครับ ก็เป็นอันดับที่สี่ พอมีชนะเลิศแล้วก็รองชนะเลิศรวมกันเป็นสามอันดับแล้วนะครับ แสดงว่าตรงนี้ก็จะต้องมีการเรียงลำดับทุกครั้งนะครับที่วนลูป ก็ทุกครั้งที่วนลูปนะครับ ใน for each ก็ index บวกไปเรื่อยๆเลยนะครับ บวกไปเรื่อยๆ จนมาถึงตอนตอนที่ไม่ได้เข้าเงื่อนไขเหรียญทองนะครับ พอเหรียญเงินนะครับ แล้วก็ ทุกอันเลยนะครับ ก็จะแสดง index อ่าแสดง no นะครับ no เท่ากับ title อ่าต้องมี title หรือเปล่า ไม่ต้องครับ no ก็เท่ากับ index หนึ่ง สอง สาม สี่ no เท่ากับ index อ๋อ ผิดพลาดตรงนี้นะครับ เราต้องใส่ else เข้าไปก่อนนะครับ เพื่อแยก index ออกจากกัน ตรงนี้แยก else ออกไป เพื่อแยก no ออกจากกันนะ เพราะว่า no จะมีตัวอักษรนะข้างบน อันดับของเหรียญทองก็จะมี ตัวเลขนะครับ ว่าชนะเลิศ รองชนะเลิศนะครับ จากนั้นพอเป็นเหรียญเงินเหรียญทองแดงนะครับ ก็เรียงลำดับมาเรื่อยๆนะครับ สังเกตว่าคะแนนนะครับ Score หกสิบหก เท่ากันนะครับ โจทย์ก็คือ อยากให้ข้ามนะครับ เมื่อค่าเท่ากันก็ อยากให้ข้ามตัวเลขไปเลย นะครับ ตรงนี้ เราก็มาเช็คครับว่า ตรง Score นะครับ เท่ากันหรือเปล่า ไม่ใช่ Score นะครับ ต้องเช็คว่าตรง title นะครับ ถ้า title เท่ากันเราก็จะไม่บวก index นะครับ สร้าง pre title นะครับ ตรงนี้ก็คือ title ก่อนหน้านั้นนะครับ เราก็เอามาแทรกไว้สุดท้ายเลยนะครับ ก็ เซตให้เท่ากับ title ปัจจุบันนะครับ ก็คือ title ที่เคยสร้างไว้นะครับ แล้วก็มาเช็คตรงนี้นะครับ if title ปัจจุบัน ก็คือถ้าเป็นเหรียญทองแดง เหรียญทองแดงซ้ำกันสองรอบนะครับ เหมือนกับรายการก่อน index นะครับ ก็ไม่ต้องเพิ่มนะครับ อย่างนี้ดีกว่านะครับ ใส่ตรงนี้ เพราะว่า index เราจะปล่อยให้รันไปเรื่อยๆ Index เราจะปล่อยให้รันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตรวจพบว่า ได้ลำดับเดียวกันนะครับ ก็ลบค่าลำดับ no ออกไปหนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะได้แล้วนะครับ วิธีการชนะเลิศรองชนะเลิศหนึ่งนะครับรองชนะเลิศอันดับสอง แล้วก็ Score เจ็ดสิบเจ็ดได้เหรียญเงินนะครับเป็นอันดับสี่ เหลือคะแนนหกสิบหกนะครับมีสองคนนะครับก็เป็นอันดับห้าอันดับห้าด้วยกันนะครับ ห้าสิบสี่ก็ได้เป็นอันดับเจ็ดนะครับตรงนี้ก็เป็นการเรียงลำดับแบบ ข้าม คะแนนนะครับที่เท่ากัน ตรงนี้ นอกจากข้ามคะแนนที่เท่ากันก็คือข้ามเหรียญนะครับ เหรียญที่เท่ากันนะครับเพราะว่า ก็เป็นไปได้ว่าอีกคนหนึ่งอาจจะได้หกสิบสี่นะครับ ซึ่งคิดว่าเป็นทองแดงก็น่าจะ น่าจะ มีอันดับ ที่ร่วมกันนะครับแต่ถ้าต้องการนับไปที่คะแนนเลยนะครับก็ คนที่ได้หกสิบห้าก็ต้องอยู่อันดับที่ น้อยกว่า คนที่ได้หกสิบหก นะครับตรงนี้ก็ต้องเป็นหก ถ้าต้องการ ตรวจสอบที่ คะแนนนะครับแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนจากตรวจสอบ title นะครับเป็นตรวจสอบ Score นะครับ ที่จริงก็ต้องเปลี่ยนชื่อตัวแปรด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้จะทำให้เห็น ว่าเวลาตรวจสอบตรวจสอบยังไงนะครับ If เมื่อ Score นะครับไม่เท่ากับ เท่ากับ Score ก่อนหน้านั้นนะครับ no ก็ไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ถ้า Score ไม่เท่ากับนะครับอย่างเช่นหกสิบหกกับหกสิบห้านะครับก็จะเป็นอันดับห้าอันดับหกนะครับแต่ได้เหรียญทองแดงร่วมกันนะครับ แต่ถ้าจะตรวจกันที่ ตรวจสอบกันที่เหรียญนะครับ ก็ตรวจสอบที่ title นะครับ ตรงนี้ก็เขียนได้สองแบบนะครับว่าจะเทียบกันที่เหรียญหรือว่าเทียบกันที่ Score นะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ